ย้ำเลยว่าในรอบแรกครับกับรอบชุดว่ายน้ำเนี่ยตอบโจทย์กองเชียร์มากๆ ซึ่งขอบคุณด้วยสำหรับคุณแก้วนะครับและคุณ
วันนี้รู้สึกยังไงคะ ได้ร่วมตัดสิน The Presenter Idol ของเราค่ะ
ก็ชื่นชมค่ะน้องๆทุกคนก็คือมีความมั่นใจมาก
Presenter Idol คนแรกคือหมายเลข 4 ค่ะ โฟมนัสวีแตงพัก9ค่ะ บีมวริศราเรียมประดิษฐ์
โฉมหน้าของผู้เข้ารอบ 10 คนสุดท้าย ทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายของเราในปีนี้ครับกับปี 2024 และตอนนี้ถ้าน้องๆทั้ง 10 คนด้านหน้าพร้อมแล้ว น้องมาร์คธีรศักดิ์แก้วยอดดีครับ
และในโอกาสนี้ค่ะ คุณออนอนงค์ปัญญาวงศ์จะเป็นผู้มอบมงกุฎ สายสะพายและช่อดอกไม้ให้กับผู้ชนะเลิศ The Presenter Idol Thailand 2024 ฝ่ายชาย บุตรอัญชิษฐาสุขสม นี่คือ The Presenter Idol Thailand 2024 ฝ่ายหญิงค่ะ
และในปีหน้าครับ พวกเขาเหล่านี้แหละจะ train น้องๆในรุ่นต่อไป จะเก่ง สวยและหล่อมากยิ่งขึ้นในปี 2025 ครับ และนอกจาก 2 คนนี้แล้วนะครับ ยังมีทีมของ The Presenter Idol Thailand 2024 ด้วย ขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกคนเลย
ค่ะเพราะว่าที่นี่ยืนหนึ่งเรื่องศัลยกรรมบนใบหน้านะคะ และดิฉันเมการระวีศรีดาพันธ์ค่ะ หากวันนี้สิ่งใดผิดพลาดต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ
เวทีการประกวดในวันนี้เนี่ยก็อย่างที่อาจารย์ชลทิศพูดนะคะ ขอพูดอีกครั้งหนึ่งว่า ธีรพรคลินิกมอบโอกาสให้กับน้องๆที่ได้เข้ามาร่วมประกวดในครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะเป็น บันไดอีกขั้นหนึ่งเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิต ตอนนี้อยู่ในขั้นของธีรพรคลินิก อนาคตก็จะไปถึงในระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสถาบันที่จะช่วยผลักดันและ support น้องๆทุกคนนะคะที่มาเป็นกระบอกเสียงให้กับธีรพรคลินิก แล้วอนาคตของเราก็คือโรงพยาบาลธีรพรค่ะ แล้วอยากจะตอกย้ำกับประชาชนด้วยว่าพวกเราทุกคนมั่นใจในธีรพรคลินิก มั่นใจในทีมแพทย์ของคุณหมอชลทิศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำศัลยกรรม รวมไปถึงเรื่องของการทำหัตถการต่างๆนะคะ พวกเราทุกคนตอบโจทย์แน่นอนค่ะว่าที่นี่เราดูแลประชาชนแล้วก็ทุกๆคนในการทำศัลยกรรมด้วยความตั้งใจ แบบ ครอบครัวให้ความรักทำศัลยกรรมแล้วสวยหล่อที่สำคัญเลยมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ให้เกียรติมา เป็นกระบอกเสียงให้กับธีรพรคลินิกค่ะ
จริงๆนะคะปีนี้ก็ค่อนข้างหนักใจค่ะเพราะว่าน้องๆทุกคนมีความสามารถมีความสวยมีความหล่อกันทุกคนนะคะยิ่งโดยเฉพาะความสามารถเนี่ยถ้าเราเอาแค่มาดูเฉยๆเราจะมองไม่รู้เลยว่าคนไหนเก่งพอได้แสดงความสามารถไปปุ๊บโอเคค่ะนั่นแหละค่ะเก่งที่สุดของเราเวทีเราต้องการคนแบบนี้ค่ะ
ก็ได้มาประกวดเวทีนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะคลินิกธีรพรคลินิกนะคะ ที่มอบโอกาสให้กับผู้หญิงทุกคน และก็ผู้ชายทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะคะ บุตรนะคะก็จะนำโอกาสที่ได้ไปพัฒนาตัวเอง สู่เวทีระดับนานาชาติ และก็เวทีระดับประเทศค่ะ ในอนาคตค่ะ
เวทีนี้นะครับก็เป็นเวทีที่ ใหญ่ที่สุดแล้วก็เงินรางวัลเยอะที่สุดตั้งแต่ผมประกวดมาก็รู้สึกว่า มันภูมิใจมากๆครับเพราะว่าการประกวดนะครับเราไม่ใช่แค่ เห็นเบื้องหน้านะครับแต่เบื้องหลังเราต้องฝ่าฟันในเรื่องของการฝึกฝนไม่ว่าจะเป็นการพูดการฝึกทักษะต่างๆนะครับตรงนี้ก็คือตั้งใจทำเต็มที่แล้วผมก็รู้สึกว่า วันนี้มันเป็นวันที่เรารู้สึกตื้นตันมากๆครับกับโอกาสที่ได้รับจากทาง ธีรพรคลินิกนะครับแล้วก็หวังว่านะครับโอกาสนี้ครับผมจะรักษามันแล้วก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับธีรพรอย่างเต็มที่ครับ
เวทีนี้เขาเรียกเวที CSR เราทำเพื่อเด็ก นะเราทำเพื่อเด็กส่วนเราได้อะไรนะมันเรื่องระยะ ทีหลังเป็นเรื่องยาวไม่ใช่เป้าหมาย วันนี้ก็บอกทีมงานว่าเราทำ CSR นะ แล้วเราก็ทำมาอย่างนี้ทุกปีแล้วน้องๆทุกรุ่นไปได้ดีหมดทุกคนเลยนะครับเจริญรุ่งเรืองกัน 80-90% ซึ่งเป็นความสุขใจนะครับจริงๆ เรื่องโรงพยาบาลหรือคลินิกตอนนี้มันก็อันเดียวกันนั่นแหละนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยที่ชื่อมันเป็นคลินิกแต่ตัวตึกมันใหญ่อย่างกับโรงพยาบาลนะเนาะเพียงแต่ว่าเราจะย้ายสถานที่เท่านั้นเองนะครับก็ที่ใหม่ก็เลยต้องใช้ชื่อเป็นโรงพยาบาลแต่ที่เก่ามันก็มาตรฐานโรงพยาบาล
มาตรฐานโรงพยาบาล
อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า เปลี่ยนสถานที่
เราจะเปลี่ยนสถานที่ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็สามารถรับบริการได้ให้บริการได้มากขึ้นค่ะก็ฝากเอาไว้ด้วยถ้าอยากจะแบบว่าเห็นครอบครัวธีรพรเติบโตนะคะก็อย่าลืมศึกษาหุ้น TRP ด้วยค่ะแล้ววันนี้ก็ ขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะคะที่เป็นกำลังสำคัญให้กับ ทีมแพทย์และผู้เชี่ยวชาญที่จะทำให้น้องๆสวยหล่อกันค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกคนค่ะ